เกิดขึ้นในโรงเรียน
ฮะ
ภารโรงอยู่ที่โรงเรียนนี้ล่วงละเมิดเด็กนักเรียนป .สี่ นะคะเกิดขึ้นในช่วงวันเด็กที่ผ่านมาด้วยล่าสุดเจ้าตัวมอบตัวแล้วเพราะเขาบอกว่ากลัวว่าหนีไปแล้ววันหนึ่งตายขึ้นมาเดี๋ยวญาติจะไม่รู้ว่าหนีไปไหนกลัวจะไม่มีคนรู้ว่าตายไปแล้วเรื่องนี้นะคะภารโรงคนนี้ชื่อว่าธีรชัยอายุห้าสิบปีเป็นภารโรงโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีก่อเหตุกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นป
ครับ
.สี่ สี่ รายในห้องพักหลังโรงเรียนช่วงวันเด็กที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวเดินทางมอบตัวที่สภ.ท่ามะกาหลังจากที่หนีไปที่กำแพงแสนที่จังหวัดนครปฐมผู้ต้องหายอมรับว่าทำจริง
ลุงทำงานอยู่ภารโรง
ทำไปครั้งเดียวเพราะอารมณ์ชั่ววูบวันนั้นดื่มเหล้าเมาแล้วก็เกิดอารมณ์หลังเกิดเหตุ
โรงเรียน แล้วนึกยังไงไปทำ
สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาโรงเรียนรู้เรื่องค่ะโรงเรียนให้เซ็นใบรับทราบและให้ออกจากโรงเรียนไป
วันนั้นเป็นวันยังไงอะลุงถึงว่าอารมณ์
แล้วหลังจากนั้นเขาไปหาทำงานต่อที่อื่นไปทำงานก่อสร้างที่กำแพงแสนแต่ก็คอยติดตามข่าวสารมาตลอดจนกระทั่งสัปดาห์ที่แล้วมีคนโทรมาบอกว่าผู้ปกครองของเด็กไปแจ้งความแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามอบตัว ยอมรับว่าทำผิดจริงไม่ได้คิดจะหลบหนีถ้าเกิดว่าหนีเนี่ยหนีไปตลอดสิบปียี่สิบปีวันหนึ่งตายขึ้นมาญาติพี่น้องก็คงไม่รู้หรอกว่าตายเพราะติดต่อใครไม่ได้เลยเขาก็เลยตัดสินใจมอบตัวค่ะ
อารมณ์ชั่ววูบครับ
ไปทำตรงไหน
ในโรงเรียนเลยหรือว่าไง
ครับ
มันวันนั้นเป็นวันยังไงอะลุงถึงว่าอารมณ์โชคอะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ยอมรับว่า ดื่มเข้าไปเหมือนกันครับ
อื
อืมก็ดื่มมีความเมา
ม
ครับ
แล้วก็ หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเรายังไงต่อเราหนีหรือว่าเราตั้งใจ
ไม่ได้หนีครับ เขาให้หนี ผมไม่หนี
อืม
ผมตัดสินใจมอบตัว
อืม
ผมมา
อืม
อืม
มอบตัววันอาทิตย์เลย
อืม
เขาว่ายังไม่มีแจ้งความยังไม่มีอะไรให้กลับบ้านไปก่อน
อืม
อืมอืม
แล้วก็มีเมื่อวานนี้เขามาตาม
อืม
มาตามผม
อืม
ซึ่งผมทำงานอยู่กำแพงแสน
อืม อืม
ทำคำก่อสร้างอยู่
อืม
ผมก็เลยขอเบอร์สารวัตร
อืม
แล้วก็ติดต่อสารวัตรแล้วก็มามอบตัวเนี่ยครับไม่อยากหนีครับ
อืม อืม
หนีผมหนียี่สิบปี
อืม
ตาย ลูกก็ไม่รู้
อืม
ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าผมตายหรือเปล่า ติดต่อใครก็ไม่ได้เลยอะไรก็ไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
มอบตัวดีกว่าครับ
อืมทำไปแล้วมาวันนี้มาคิดว่าถ้าเกิดว่าตายไปใครจะรู้กลัวตายแล้วไม่มีคนรู้นะคุณผู้ชมสุดท้ายนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็โรงเรียนเนี่ยพาเด็กๆนะคะไปให้ปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพก็เดี๋ยวจะดูแลเยียวยาต่อไปนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ